ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ก็มาเจอกับจ๋าใน YouTube Jaa Channel อีกแล้วนะคะ วันนี้เราก็จะมาพูดถึง Favorite of the Year 2022 ที่ผ่านมานะคะ ทุกคนว่าจ๋าชอบอะไรบ้างนะคะ ก็คือรวมทุกหมวดหมู่เลยเนาะ ก็แบบ สกินแคร์ Makeup แล้วก็น้ำหอม แล้วก็ทุกๆอย่างที่จ๋าชอบในปีที่ผ่านมานะคะ ไม่รอช้าก็ไปเริ่มอันแรกเลยค่ะ คนหมวดแรกก็จะเป็นหมวดสกินแคร์แล้วก็ผมเนาะ ทุกคนจ๋าไม่ได้ยกมาทุกขั้นตอนนะคะ จะยกมาเฉพาะแค่แบบว่าของที่จ๋าชอบเนาะ ตัวแรกจะเป็นตัวนี้นะคะ ตัวนี้ทุกคน เดี๋ยวจ๋าจะขึ้นชื่อทุกอย่างให้เลยนะ เนี่ยเป็นตัวเนี้ยเป็นครีมที่มอยเจอไรเซอร์นะคะ โลชั่นนะคะ อันนี้ก็คือทาได้ทั้งตัว จะเอามาทาหน้า แล้วก็ข้อศอกหัวเข่าที่แบบที่มันแห้งๆเพื่อให้ความชุ่มชื้นเนาะ ตัวนี้จ๋าจะใช้ช่วงกลางคืนนะคะ ถ้าสำหรับหน้าเนาะ คือมันทาได้ทั้งตัวแล้วก็หน้าคือ work มากนะคะ ไม่หนักหน้าแล้วก็แบบให้ความชุ่มชื้นดีมาก อันนี้เป็นกระปุกที่2แล้วนะ 1กระปุกคือใช้ได้ทั้งตัวแล้วก็คุ้มมาก ตัวนี้คือแนะนำมากนะคะ เดี๋ยวขึ้นชื่อให้เนาะ โอเคค่ะทุกคน ต่อไปนะคะ เป็นตัวที่2เนาะ ตัวนี้เป็นมาสก์หน้าตัวนี้นะคะ คือตัวเนี้ยดีมากทุกคน มันช่วยดึงสิวเสี้ยนนะคะ จะชอบทาเฉพาะจุดที่มีสิวเสี้ยนเนาะ ช่วงจมูก หน้าผาก แล้วก็ปลายคางนะคะ ทาไปเนาะ แล้วมันเหมือนแบบเวลาเราล้างออกอะ ทาทิ้งไว้ 15 นาทีนะคะ แล้วล้างออกอะ มันเหมือนมันดูดสิวเสี้ยนของเราออกมาแบบมันจะเป็นขาวๆแบบว่า คือมันจะเห็นแบบสิวเสี้ยนที่มันดูดออกมานะคะ แล้วเราก็ถูออกแล้วมันก็จะเป็นแบบว่าเหมือนสิวเสี้ยนมันหลุดออกมา แล้วหลังจากนั้นเราก็ใช้แบบว่าที่ลอกสิวปกติลอกอีกครั้งหนึ่งนะ ตัวนี้คือทำให้สิวเสี้ยนจะหายไปเยอะมากนะคะ ตัวนี้คือแนะนำมากเลยตัวเนี้ยดีมากแล้วก็ถูกมากด้วยนะคะ โอเคค่ะทุกคน ต่อไปเรามาหมวดที่ผมกันเลยเนาะ หมวดผมของจ๋าวันนี้ก็จะมีแค่2ตัวนะคะ เป็นเจลทั้งคู่เนาะ แล้วก็อีกอันนึงเป็นสเปรย์เนาะ ตัวแรกนะคะเป็นเจลตัวนี้นะ เป็นเจลเซ็ตผมนะคะ ที่ทำให้ผมอะเรียบนะคะ แต่ว่าไม่จำเป็นจะต้องสระผมแบบว่าวันถัดไปหรือว่าหลังจากที่ใช้ตัวนี้นะคะ คือหวีแค่หวีอย่างเงี้ยมันก็กลับมาเป็นเหมือนเดิมเลยนะคะ จะชอบเซ็ตผมเวลามัดผมหรือว่ารวบผมอะไรเงี้ยนะคะ เพื่อให้ผมไม่ชี้เนาะ ให้รูปผมมันไม่ชี้นะ ตัวนี้คือดีมากทุกคน ข้อดีของมันก็คือไม่จำเป็นต้องสระผมอย่างที่พูดเนาะ เพราะว่าเราไม่ค่อยชอบสระผมนะคะ ตัวต่อไปสำหรับใครที่อยากให้ความเนียบหรือความเป๊ะกว่าเดิมนะคะจ๋าก็จะฉีดตัวนี้ไป ตัวนี้เป็นสเปรย์ทุกคนน่าจะรู้จักนะ แบบตัวเนี้ยเป็นสเปรย์ฉีดผมแข็งนะทุกคน คือฉีดปุ๊บผมมันจะอยู่อย่างนั้นเลย จับก็ไม่กระเด็นไม่อะไรนะทุกคน คือผมแข็งมาก แต่ข้อเสียของมันก็คือเราต้องสระผมเลยนะคะ หลังจากที่เราแบบว่าวันรุ่งขึ้นเนี้ย เพราะไม่งั้นนะมันจะแบบมันหนักๆแล้วมันก็แบบคือแบบมันทำให้ผมเราอยู่ทรง แต่ว่าคือเราต้องสระผมนะทุกคน วันไหนที่อยากได้ความเป๊ะมากขึ้นจ๋าก็จะใช้เป็นตัวนี้เนาะ คือดีทั้งคู่นะทุกคน อยู่ที่ว่าเราชอบตัวไหนมากกว่ากันนะ มันก็จบไปแล้วกับหมวดสกินแคร์ แล้วก็ผมแบบอย่างรวดเร็ว เพราะว่าจ๋าไม่ได้อัปเดตสกินแคร์อะไรใหม่ๆนะคะ ก็ใช้เป็นตัวเดิมนะ ถ้าใครอยากรู้ว่าจ๋าใช้สกินแคร์ไหนก็กลับไปดู favorite ปีของปีที่แล้วเนาะ เพราะว่าจ๋าไม่ได้เป็นคนไม่ชอบเปลี่ยนสกินแคร์นะคะทุกคน โอเค ตัวต่อไปเรามาเริ่มกันที่รองพื้นเลยเนาะ ส่วนของ makeup นะคะ makeup นะคะ รองพื้นปีนี้จะให้2ตัวนะทุกคน นี่ สองตัวนี้นะคะ เราเริ่มจาก NARS แล้วกันเนาะ ตัวนี้เป็นรองพื้น NARS ตัวใหม่ที่เขาปล่อยมาได้ไม่นานมากเท่าไหร่นะคะ ตัวนี้จ๋าชอบใช้ช่วงแบบหน้าหนาวเนาะ เพราะว่ามันให้ความ glow แล้วก็ไม่หนักหน้านะคะ ถ้าใครเป็นคนหน้าแห้งก็คือหน้าร้อนก็ใช้ได้นะ แต่ว่าส่วนตัวหน้าร้อนยังเฉยๆนะคะ แต่ชอบใช้ช่วงหน้าหนาวเนาะ เพราะว่าหน้ายัง glow แบบว่าทำให้มัน glow แล้วแบบ คือ makeup มันสวยมากทุกคนแล้วทุกครั้งที่ใช้รองพื้นตัวเนี้ย จะมีคนถามตลอดว่าใช้รองพื้นอะไรแบบว่าหน้าแบบดีมากนะคะ ตัวนี้เนาะดีมาก อันนี้จะใช้เป็นเบอร์ เอบาเซโลนานะคะ เดี๋ยวจะขึ้นชื่อแล้วก็ทุกอย่างให้เลยเนาะคือดีมาก อันนี้แอบสีเข้มกว่าจะไปประมาณ 1-2 เฉดนะคะ แต่ว่าจะชอบเนาะโอเค ตัวนี้ต่อมานะคะ เป็นรองพื้นตัวที่ 2 นะ ตัวนี้นะคะ ตัวนี้คือจ๋าแค่แบบว่าเห็นว่าแบบเอออยากลองก็เลยกดสั่งมานะคะ ตัวนี้ดีมากนะคะ ช่วงที่จ๋ากลับไทยไปเนาะจ๋าใช้แค่ตัวนี้ตัวเดียวเลยนะคะ คือพกไปแบบว่าแค่ตัวเดียวเลยแล้วคือแบบ makeup ติดทนทั้งวันนะคะ แล้วก็แบบหน้าสวยทั้งวันไม่มีแบบตกร่องไม่อะไรเลยนะทุกคนตัวนี้คือชอบมาก สีสวยมาก แล้วก็สีพอดีกับหน้าจ๋าเลยนะโอเคมากเลยตัวเนี้ย ถ้าใครอยากได้รองพื้นช่วงหน้าร้อนที่ไม่หนักหน้า แล้วก็ติดทนนานก็แนะนำเป็นตัวนี้นะคะ ถ้าใครชอบแบบชอบผิว glow glow ฉ่ำๆแบบจ๋าเนาะตัวนี้เลยค่ะ โอเคค่ะ ต่อไปเรามาในหมวดหมู่ของคอนซีลเลอร์นะคะ คอนซีลเลอร์ปีนี้จะยกให้เป็นตัวนี้เลยของเป็นเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มันเป็นของร้าน beauty ที่สวีเดนนะคะ มันเป็นของ Kicks นะคะ Egenmärke เนาะ มันดีมากทุกคน คือมันให้ความปกปิดดีมาก อันนี้คือ 2 สีไม่เหมือนกันนะ อันนี้จะซื้อเบอร์ 4W แล้วก็ 8W มานะคะ คือสีมันค่อนข้างใกล้เคียงกันเลย 4W จะใช้ช่วงหน้าหนาว แล้วก็ 8W จะใช้ช่วงหน้าร้อนนะคะ เพราะว่ามันก็จะแบบเพราะว่าช่วงหน้าร้อนหน้าจ๋าก็จะเข้มขึ้นมาประมาณ1-2 เฉดเนาะ ทุกคนตัวเนี้ยติดทนดีไม่ตกร่องเลยนะคะ แล้วก็ทำให้ใต้ตา bright แบบว่าทั้งวันแบบสวยมากตัวนี้คือชอบมากนะคะ คือถ้าใครอยู่ที่สวีเดนก็ลองไปหาดูได้นะคะ ตัวนี้เป็นของ Beauty Act นะคะ คือชอบและปังมากตัวนี้ เดี๋ยวใกล้จะหมดแล้วต้องไปซื้อตุนนะทุกคนแบบดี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 10เต็ม10ค่ะตัวนี้ โอเคค่ะ ต่อไปเรามาพูดถึง primer เนาะ เมื่อกี้เราลืมพูดถึงไปนะคะ เป็นตัวนี้เนาะ ตัวเดียวที่จ๋าชอบในปี 2022 นะคะ ของ NYX นะ ตัวนี้คือเป็น primer ที่แบบว่าเป็นเนื้อแบบเนื้อเจลลี่นะทุกคน แล้วทำให้แบบหน้าหนึบๆเวลาเราลงไปแล้วนะคะ แล้วเราลงรองพื้นต่อมันจะทำให้ makeup ติดทนนานนะคะ ตัวนี้ถ้าจ๋าจำไม่ผิดคือจ๋าเล่น TikTok นะ แบบเลื่อนผ่านไปเจอแล้วเห็นแบบคนเขาลองใช้จ๋าก็เลยลองซื้อมานะ คือสรุปว่าชอบมาก makeup ติดทนหน้าเนียน แล้วก็แบบว่าแบบยังไงอะเข้ากับรองพื้นทุกตัวที่จ๋ามีเลยก็ว่าได้นะทุกคนคือชอบมากมันหนึบมันทำให้ติดทนนานนะคะ ทุกคนตัวนี้คือดีมากแบบใกล้จะหมดแล้วเห็นไหมทุกคน ดีดีดี10 10 10โอเคค่ะทุกคนต่อไปเรามาต่อกันที่ครีม bronzer นะคะครีม bronzer ปีนี้จ๋าชอบแบบส่วนมากก็ใช้เป็น Anastasia ตัวเดิมที่ใช้เมื่อปีที่แล้ว favorite ของปีที่แล้วนะคะ แต่อีกตัวหนึ่งที่ใช้แบบว่าค่อนข้างแบบว่าชอบเหมือนพอๆกันเลย แต่แค่เฉดสีมันอาจจะแบบเหมือนออกโทนน้ำตาลมากกว่านะคะ ก็จะเป็นตัวนี้นะคะ ตัวนี้จะซื้อเป็นไซส์มินิมานะทุกคนเพราะว่ามันค่อนข้างจะเยอะอยู่นะ แบบว่ามันก็ น่าจะประมาณ 5 กรัมไหมถึงไหมนะ5.7 กรัมก็คือเยอะมากนะทุกคนสำหรับครีม bronzer นะคะ ตัวนี้ก็คือใช้นานมาก ตัวนี้จ๋าก็ใช้ตอนกลับไทยแบบทุกทุกวันเลยนะทุกคน สีมันจะออกอมเทาน้ำตาลมากกว่านะคะ ส่วน Anastasia ตัวที่จ๋าชอบเมื่อปีที่แล้วก็จะออกอมส้มน้ำตาลมากกว่าเนาะ แต่ว่าปีนี้ก็คือตัวนี้หยิบใช้บ่อยมาก เพราะว่ามันไซส์เล็กอะทุกคนแล้วก็พกพาง่าย เกลี่ยง่าย สีสวยคือดีนะทุกคน ถ้าใครอยากลองไปซื้อไซส์มินิมาลองนะ เพราะว่าไซส์ใหญ่เราก็คงใช้ไม่หมด ไซส์มินิก็คือเยอะมากแล้วก็ใช้ได้นานมากนะทุกคน ไปเราจะมาพูดถึงครีม blush กันนะคะ เป็น blush on ที่แบบครีมเนาะ เป็นยังไงอะคือจ๋าปกติเป็นคนที่ไม่ชอบใช้ครีมที่เป็นแบบ blush on เพราะว่าเกลี่ยทีไรมาชอบเป็นก้อนนะคะ ลองมาหลายยี่ห้ออย่างไงก็เป็นก้อนอยู่ดีจนมาเจอยี่ห้อนี้นะคะ อันนี้ได้มาตอนวันเกิดเนาะเพื่อนที่ทำงานซื้อให้นะคะ ก็เลยแบบ เปิดใจลองใช้เพราะว่า สีมันสวยแล้วมันก็ดังมากใน TikTok นะทุกคนก็เลยได้มานะคะ แบบเพื่อนที่มาซื้อให้ตอนวันเกิด สีสวยนะคะ ทุกคนอันเนี้ยมันทำให้จ๋าเปิดใจอยากลองครีม blush มากขึ้นเพราะว่ามันเกลี่ยง่ายมากทุกคนแบบมันเป็นเนื้อน้ำนะเดี๋ยวจะลองให้ดู แล้วตัวนี้เป็นสีดังของเขาด้วยนะคะ อันนี้ซื้อได้ที่ Sephora นะคะ แต่ราคาแอบค่อนข้างสูงนะ แต่ pigment ดีมากทุกคนเห็นไหม คือสีมันแบบสวย สีมันดูน่ากลัวนะทุกคน แต่พอเกลี่ยไปอ่ะ อันนี้จะอาจจะเอาออกมาเยอะเกินไปนะทุกคน แต่พอเราลองเกลี่ยไปอ่ะ มันจะแบบละมุนมากใช้แค่แบบหนึ่งจุดตรงนี้เราเกลี่ยแบบคือละมุนมากทุกคนสีสวยนะคะ อันนี้เป็นสี Joy นะ ถ้าจ๋าจะไม่ผิดนะ คือดีมากตัวนี้ถ้าใครอยากลองเปิดใจใช้ครีม blush นะ ที่เกลี่ยง่ายแบบว่าไม่เป็นก้อนแล้วก็แบบสีสวยคือไปลองตัวนี้ทุกคนดีมากค่ะ โอเคค่ะทุกคนเพื่อการเป็นการไม่รอช้าเรามาต่อกันที่แป้งฝุ่นเลยนะคะ แป้งฝุ่นในปีนี้จ๋าขอยกให้เป็นตัวนี้เลยทุกคน เป็น Chanel ตัวนี้นะคะ อันนี้จ๋าใช้เป็นสี Translucent นะคะ คือดีมากทุกคนใต้ตาคือเนียนมากแบบเนียนเหมือนตูดเด็กแบบว่าจ๋าชอบ bake ใต้ตาใช่ไหมคะ แล้วก็แบบ bake ใต้ตาอย่างเงี้ยเราทิ้งไว้นะคะ คือมันทำให้ใต้ตาเราเนียนมากตัวนี้สีดี แล้วก็เนื้อแป้งละเอียดมากเลยค่ะ แล้วก็ไม่ทำให้คอนซีลเลอร์ที่เราลงไปก่อนหน้าตกร่องนะทุกคน คือตัวนี้เพื่อนจ๋าก็ชอบเหมือนกันนะ ก็โดนป้ายยาไปเหมือนกันนะ ตัวนี้คือดีมากทุกคน ราคาค่อนข้างสูงนะคะ แต่ว่าเราก็ได้แบบปริมาณมันค่อนข้างเยอะเลยนะทุกคน มันได้มา 30 กรัมนะคะ ถ้าลองเฉลี่ยแล้วมันก็ไม่ได้แพงแบบว่าเวอร์ขนาดนั้น เพราะว่า powder 1 อันเนี่ยสามารถใช้ได้นานมากนะทุกคน เพราะเราไม่ได้ใช้เยอะนะทุกคน คืออันเนี้ยราคาค่อนข้างแรงแต่ว่าคุ้มมากไปตามนะทุกคนดีมากตัวเนี้ยมันมีหลายเฉดสีให้เลือกนะคะ แต่จะเลือกมาเป็น translucent เนาะ ดีค่ะ ไปเรามาต่อกันที่ bronzer เลยนะคะ bronzer ปีนี้จะใช้มาหลายตัวลองหลายตัวนะคะ แต่ตัวที่คิดว่า work แล้วก็เกลี่ยง่ายสีสวย สีละมุนก็คือตัวนี้ของ Makeup Mekka นะคะ ตัวนี้ราคาย่อมเยามากเลยนะทุกคนจ๋าจำไม่ผิดจ๋าน่าจะซื้อช่วงที่มันมีโปรนะคะ ราคาประมาณ 70 โครนนะทุกคนคือดีมากดีมากเนื้อมันแบบมันเขาจะพูดว่าไงมันไม่ใช่เชิงเนื้อฝุ่นนะทุกคนมันเป็นเนื้อแบบ มันไม่ใช่เนื้อดินน้ำมันด้วย มันเป็นเนื้อคล้ายๆเนื้อเขาเรียกว่าอะไรอะเนื้อเนยไหมทุกคนแบบมันฉ่ำๆแบบมันไม่เป็นฝุ่นมันเกลี่ยง่าย แล้วก็กลืนไปกับหน้าของเราเลยนะทุกคนคือชอบมากนะคะ ตัวนี้ราคาไม่แพงด้วยนะ ถ้าจ๋าจำไม่ผิดน่าจะเป็นแมทของนอร์เวย์นะทุกคนแต่ว่าเขาก็ส่งทั่วยุโรปนะทุกคน ตัวนี้ดีมากราคาถูกมากด้วยนะคะ แล้วก็ให้ปริมาณเยอะนะ ส่วนตัวจ๋าคิดว่ามันคล้ายๆกับ MAC ของเขาเรียกว่าอะไรนะ bronzer ของ MAC ตัวดังของเขานะคะ คือตัวนี้คล้ายมากทุกคนเนื้อคล้ายมากราคาถูกกว่าเยอะมากนะคะ ทุกคน ถ้าใครอยากลองไปลองสั่งได้ที่แฮมซีดันของเขานะมันมีอยู่นะ แล้วก็สั่งช่วงที่เป็นโปรช่วงลดของเขาอะจะคุ้มมากทุกคนดีมากตัวนี้ โอเคค่ะ ทุกคนต่อไปเรามาต่อที่ blush on เลยนะคะ ส่วนตัวจ๋าเป็นคนที่จะชอบปัด blush on แบบสีแบบว่าเข้มๆให้เห็นแบบระยะ 500 เมตรว่าเราปัดแก้มมาเนาะ ตัวที่จ๋าชอบนะคะ จะมี 2 ตัวที่หยิบใช้บ่อยๆเลยนะคะ ส่วนตัวเป็นคนชอบใช้สีโทนแบบส้มๆ โอรสหน่อยเนาะ ก็เลยชอบ 2 ตัวนี้นะคะ ตัวแรกก็คือ Dior ตัวนี้นะคะ คือตอนแรกอ่ะจ๋าลองซื้อสีชมพูมาใช่ไหมรุ่นเดียวกันนี่แหละ เพราะว่า Kylie Jenner ใช้เนาะ ก็เลยลองซื้อมา แต่ว่ายังไม่ชอบสีมากนะคะ แบบสีมันไม่เข้ากับจ๋าเพราะมันชมพูแบบชมพูนมๆเลยอะทุกคน ก็เลยไปลองซื้อสีส้มมานะ ทุกคนตอนแรกอะจ๋าก็คิดว่ามันจะเป็นสีส้มแบบสีแบบหน้าตลับเนี้ย แต่มันไม่ใช่นะทุกคนพอเปิดมามันเป็นสีแบบ สีส้มโอรสโอรสหน่อยนึงอะแบบสีส้มอมชมพูแบบว่าเหมือนสีส้มนีออนนะทุกคน แต่พอปัดไปแล้วนั้นคือสวยมากนะคะ ตัวนี้จ๋าก็หยิบไปใช้ตอนที่ไปกลับไทยเหมือนกันนะ คือคนทักมาว่าเออใช้ blush on สีอะไรสีสวยมากสีแบบน่ารักมากอะไรเงี้ย แล้วก็ใช้กับได้ทุกลุคด้วยนะทุกคน คือใช้ได้แบบ everyday look เลยนะตัวนี้ ราคาค่อนข้างสูงนะคะ แต่สีดีแล้วก็pigment แน่นนะทุกคน ตัวนี้ชอบมากๆนะคะ ต่อไปเป็น blush on ของตัวนี้นะคะ ตัวนี้จะเป็นแบบ shimmer นิดนึง shimmer glitter นิดนึงนะคะ จ๋าก็จะชอบปัดทับเนาะ ปัดทับแบบ blush on ตัวอื่นๆนะคะ ตัวนี้ก็จะแบบสีแบบสีคล้ายๆกันเลยทุกคน แต่แค่ของ Dior เป็น matte นะคะ แล้วตัวนี้เป็นแบบออก shimmer เนาะ ตัวนี้ก็เหมือนกันนะทุกคน พอปัดไปแล้วมันคือหน้าละมุนมาก วันไหนที่ไม่อยากปัดไฮไลท์ก็คือใช้แค่ตัวเนี้ยตัวเดียวแล้วคือแบบอยู่แล้วสีสวยสีติดทนด้วยนะทุกคน ปัดทับกับ blush on แบบครีมตัวโปรดของจ๋าคือสวยมาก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 นะ ตัวนี้คือชอบมากราคาย่อมเยาด้วยนะทุกคน โอเคค่ะทุกคนต่อไปเรามาต่อกันที่ไฮไลท์เนาะ ไฮไลท์นะคะ ปีนี้จ๋าไม่ค่อยได้ใช้ไฮไลท์แบบว่า everyday look นะทุกคน แต่ว่าจะชอบใช้วันที่แบบอยากสวยหรือว่าอยากมีอะไรบนใบหน้าเพิ่มมากขึ้น แบบอยากมีมิติมากขึ้นเนาะ หรือว่าช่วงกลางคืนเวลาออกไปกินข้าวกับเพื่อนไปเจอเพื่อนอะไรเงี้ย ก็เป็นตัวนี้ที่จะหยิบมาใช้บ่อยมากนะคะ ของ CAIA ตัวนี้นะคะ ตัวนี้มันจะเป็น highlighter ของอินฟลูเอนเซอร์สวีเดนเนาะเขาเป็นแบบว่าเขาค่อนข้างดังมากในสวีเดนแล้วเขาก็ทำแบบว่า makeup ของตัวเองเนาะคือดีมากทุกคนเนื้อดี เนื้อแบบฉ่ำมากทุกคนแล้วคือปัดไปแล้วคือหน้าคือฉ่ำเนียนวาวแบบเหมือนกินน้ำมาละ10แก้วทุกคนแต่แบบ คือดีมากเห็นไหมทุกคนสีคือแบบมันฉ่ำอะแล้วคือแบบเกลี่ยเข้าไปแล้วเหมือนเห็นไหมทุกคนมันเหมือนผิวดีผิว glow มาแต่เกิดแบบดีมากตัวนี้ราคาก็ค่อนข้างแบบก็ถือว่าค่อนข้างสูงอยู่นะ แต่ว่ามันก็คุ้มนะทุกคนเพราะว่ามันใช้ได้นานมากนะคะ ตัวนี้คือถ้าใครอยู่สวีเดนลองไปหาใช้ดูนะคือคุ้มมากค่ะตัวนี้ โอเคค่ะทุกคนต่อไปเรามาต่อกันที่หมวดหมู่ของตาเนาะปีนี้จะไม่มี favorite eyeshadow เนาะเพราะว่าคือไงอ่ะมันจะก็คิดว่า eyeshadow ทุกอันก็คือ pigment ก็คือเหมือนเดิมๆนะคะ เนื้อสีน้ำตาลเนาะอะไรประมาณนี้ แต่ว่าของใหม่ที่ชอบในปีนี้ก็คือ mascara นะคะ mascara ของ Maybelline ตัวนี้นะทุกคน คือมันสามารถโค่นล้ม mascara ของ L'Oreal ตัวโปรดของจ๋าไปได้นะทุกคนตัวนี้คือชอบมากนะคะ หัวแปรงมันจะเป็นหัวแปรงพลาสติกเนาะที่แบบคือมันทำให้ขนตาเรายาว แล้วก็แบบดูมีขนตาเยอะมากขึ้นนะทุกคนคือชอบมากนะคะ แล้วก็มันจะมีแบบว่าแบบ waterproof แล้วก็ไม่ waterproof นะ ส่วนตัวจ๋าซื้อเป็น waterproof นะ เพราะว่าขนตาแบบจ๋าชอบแบบ waterproof เพราะว่าไม่งั้นมันชอบตกลงมาใต้ตานะ ก็คือตัวนี้คือดีมากโค่นล้มตัวเก่าของจ๋าไปได้คือจ๋าซื้อมาเพราะว่ามันก็บิบแบบว่ามันดังใน TikTok อะทุกคนคือทุกคนใช้อะไรเงี้ยจ๋าก็เลยไปลองแบบลองกดมาดูนะคือดีมาก ตัวนี้คือชอบมากค่ะแบบ ปังมากทุกคนแต่วันนี้ไม่ได้ใช้ตัวนี้เนาะใช้เป็นตัวอื่นนะคะ แต่คือ ไม่งั้นก็คือใช้ทุกวันทุกโอกาสแบบดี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 10 10 10ค่ะตัวนี้ โอเคค่ะ ต่อไปเป็นหมวดสุดท้ายของ makeup วันนี้นะคะ ตัวสุดท้ายก็เป็นลิปสติกเนาะ อย่างที่บอกคือปีนี้จะไม่ค่อยเปลี่ยนสีลิปสติก คือเป็นคนที่ชอบแล้วชอบเลยนะ ก็คือ favorite แบบพวกลิป matte ลิป pencil ก็ยังเป็นสีเดิมๆที่ชอบเมื่อปีที่แล้วนะคะ แต่ตัวใหม่ที่ชอบในปีนี้ที่แบบแซงโค้งมาเลยก็คือเป็น lip oil ของ Clarins ตัวนี้นะคะ ตัวนี้เป็นลิปที่แบบให้ความชุ่มชื้นบำรุงปากสีสวย แล้วก็แบบคือดีทุกคนราคาค่อนข้างแบบแพงนะ แต่ไม่ได้แพงเท่า Dior ที่จ๋าชอบเนาะคือจ๋าพยายามหาตัวตายตัวแทนของ Dior เนาะอย่างที่บอกเนาะเพราะว่าราคามันแอบสูงเกินไปนะคะ ก็เลยไปเจอตัวนี้เนาะคือชอบมากทุกคนสีมันดูแอบแรงใช่ไหมแต่เดี๋ยวจ๋าทาให้ดู ตัวนี้จ๋าจะชอบทาระหว่างแบบ คือว่าไงวันไหนที่ไม่ได้แต่งหน้าแต่อยากให้ปากไม่ดูซีดเกิน หรือว่าเข้ายิมอะไรเงี้ย makeup no makeup อะไรเงี้ยทุกคนตัวนี้ก็จะเป็นตัวเดียวที่จะแบบหยิบใช้แล้วก็พกไปตลอดตลอดนะคะ ยิ่งเฉพาะหน้าหนาวนะทุกคน เห็นไหมทุกคนสีมันฉ่ำๆออกชมพูสุขภาพดีแบบใน packaging อาจจะดูสีแรงนะ แต่ทุกคนคือสีสวยมากตัวนี้ถ้าใครอยากได้ lip oil แบบที่บำรุงแล้วก็สีสวยดูไม่ตายนะคะ ก็คือตัวนี้นะคะไปตำนะ โอเคค่ะทุกคนต่อไปเราก็มาต่อกันที่ setting spray นะ setting spray ตัวนี้ก็คือ 2 ตัวนี้ก็คือเป็นตัวที่จะหยิบใช้บ่อยๆนะคะ แต่ก็ Urban Decay ที่เป็น favorite ปีที่แล้วก็ยังคงชอบอยู่เหมือนเดิมนะทุกคน แต่ว่าตัวใหม่ที่แบบว่าเพิ่มเข้ามาแล้วก็ชอบพอๆกันก็คือ 2 ตัวนี้นะ ตัวแรกจะเป็นของ CAIA เหมือนกันนะคะ อย่างที่บอกมันเป็นของ Influencer Sweden นะคะ ตัวนี้เป็น hydrating นะคะ แบบว่า ตัวนี้จ๋าชอบใช้หลังจากที่ลงรองพื้นคอนซีลเลอร์แบบทุกอย่างที่เป็นแบบครีมเสร็จแล้วนะ แล้วจ๋าก็จะเซตด้วยตัวนี้นะคะ ลงไปหนึ่งแบบว่าหนึ่งชั้นก่อนนะคะ แล้วก็ค่อยแบบลงแบบฝุ่นต่อเนาะ ตัวนี้ชอบมากนะคะ เพราะว่ามันทำให้หน้าดูฉ่ำวาว glow ไม่ไหวนะทุกคน ตัวนี้คือดีมาก เห็นไหมมันใกล้จะหมดแล้วนะ ตัวนี้คือชอบมากนะคะ แล้วก็กลิ่นหอมมากทุกคน แต่ว่าเสียอย่างเดียวคือขวดมันแอบยาวแล้วมันพกพายากนะ ก็ถ้าแบบว่าใช้ที่บ้านแบบ everyday คือตัวนี้คือดีฉ่ำมากทุกคนชอบชอบชอบ ต่อไปนะตัวที่ 2 ที่ก็ชอบเหมือนกันนะคะ เป็นของมิลตัวนี้นะ ตัวนี้จ๋าซื้อเป็นไซส์มินิมานะคะ ตัวนี้คือว่าเพื่อนจ๋าชอบเนาะ แล้วนางก็บอกเออดีมากนะ ต้องไปซื้อมาลองแบบถ้าชอบความฉ่ำความวาวอะไรเงี้ย คือต้องซื้อมาลองจ๋าก็เลยลองซื้อแบบไซส์มินิมาลองนะคะ แล้วตัวเนี้ยก็คือเป็นตัวเดียวที่จ๋าพากลับเมืองไทยด้วยนะ คือเมืองไทยอย่างที่รู้นะคนคืออากาศค่อนข้างร้อนมากคือ 30 บวกๆตอนนั้นที่จ๋ากลับไปเนาะ แต่ว่าตัวเนี้ยก็ยังทำให้ makeup ของจ๋าติดทนได้ทั้งวันนะคะ แม้กระทั่งมันเป็นรุ่นแบบว่าดีแบบว่าให้ความชุ่มชื้นแบบว่า dewy แบบเนี้ยแบบว่าให้ความชุ่มชื้นนะทุกคน แต่ว่าก็ทำให้ makeup ติดทนหน้าไม่ดูมันแต่หน้าดูฉ่ำอะทุกคนตัวเนี้ยตอนที่เราซื้อมาแรกๆนะคะ มันจะเป็นแบบ2ชั้น มันจะเป็นน้ำหรือก็คล้ายๆกับน้ำมันอะไรเงี้ยทุกคน ทุกครั้งที่ใช้เราต้องเขย่านะ แต่ตอนนี้คือมันเหลือน้อยมากแล้วทุกคนมันก็เลยแบบดูไม่ออกนะคะ ตัวเนี้ยคือถ้าหมดแล้วจะไปซื้อไซส์ใหญ่นะทุกคนคือดีมากคือทุกชอบมากทุกคนแบบ ปังไม่ไหวคือชอบอะไม่รู้จะพูดไงคือชอบ10 10 10เหมือนกันตัวนี้ โอเคค่ะทุกคนต่อไปเป็นหมวดของน้ำหอมนะทุกคนน้ำหอมปีนี้ที่จ๋าชอบยังเป็นตัวของ Lancôme ตัวนี้อยู่นะคะ นี่ก็คือ Lancôme ตัวนี้นะ คือชื่อมันอ่านยากมันเป็นชื่อฝรั่งเศสนะทุกคนเดี๋ยวจ๋าขึ้นชื่อให้ เห็นไหมมันใกล้จะหมดแล้วอันนี้จ๋าซื้อมาเป็นน่าจะไซส์30มิลลิลิตรนะทุกคนถ้าจำไม่ผิดนะ แล้วทีนี้มันใกล้หมดแล้วเราก็เลยซื้อมาใหม่นะคะ แล้วก็ซื้ออันใหญ่เนาะทุกคนเพราะว่าคือชอบมากคือแบบว่าฉีดแบบว่ากลิ่นเป็นกลิ่นที่หอมหวานหอมคุณหนูมากทุกคนคือแบบถ้าใครอยากได้แบบน้ำหอมที่แบบติดทนนานราคาแบบว่าก็แพงแต่ว่าไม่ได้แพงขั้นแบบเวอร์เวอร์ขนาดนั้นนะคะ คือดีมากตัวนี้หอมคุณหนูแบบ summer ช่วง summer หรือว่าช่วง winter ก็คือใช้ได้ตลอดนะทุกคนคือทุกครั้งที่ใช้คนถามตลอดว่าเออใช้น้ำหอมอะไรหอมมากอะไรเงี้ยคือชอบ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 มากตัวนี้คือ ดีดีมากอะทุกคนดีจนไม่รู้จะพูดยังไงล่ะตัวเนี้ยโอเค ดีจบ โอเคค่ะทุกคนต่อไปมาต่อกันที่น้ำหอมอีกตัวหนึ่งที่จ๋าชอบแต่ราคาค่อนข้างย่อมเยากว่า Lancôme นะคะ ก็เป็นตัวนี้นะทุกคนของ Zara นะคะ ตัวนี้เป็นน้ำหอมที่จ๋าเจอมาใน Instagram เนาะมันเป็นแบบยังไงอะเป็นน้ำหอมที่คล้ายๆกับของ Chanel นะ คือจ๋าไปดมของ Chanel มาในช็อปเนาะแล้วก็แบบคือชอบมากแต่ราคาค่อนข้างแพงมากคือแพงไม่ไหวคือแบบแพงเวอร์แล้วจ๋าก็เลยไปเจอใน Instagram ว่าเขาแนะนำว่าตัวนี้นะคะจาก Zara คล้ายกับ Chanel ตัวนั้นมากจ๋าก็เลยไปลองซื้อมาแล้วก็แบบว่าคือหอมอะหอมใกล้เคียงกันเลยทุกคนแล้วแต่ว่าแค่ตัวนี้อาจจะไม่ได้ติดทนนานนะคะ แต่ว่าคือแบบติดทนมา 4-5 ชั่วโมงแล้วมันก็จางลงนะทุกคนแต่คือ นอกนั้นคือดีมากราคาถูกราคาแบบราคาถูกกลิ่นดี แล้วก็แบบคล้ายๆกับ Chanel นะคะ ถ้าใครอยากได้ Chanel ก็คือไปลองซื้อตัวนี้มานะ เดี๋ยวจ๋าจะขึ้นรูปให้ว่ามันคล้ายกับ Chanel ตัวไหนเนาะ คือแบบถ้าใครอยากลองนะ คือไปลองเลย เพราะว่ามันหอมมาก แต่ว่าแค่ไม่ติดทนเท่า Chanel แค่นั้นเอง นอกนั้นคือเหมือนมากค่ะทุกคน โอเคค่ะทุกคนก็จบไปแล้วนะคะกับ Favorite of the Year ของ 2022 ของจ๋าที่ผ่านมาเนาะ ก็มีทั้งถูกและแพงผสมผสานกันไปเนาะ ก็ถ้าใครอยากลองยังไงก็ลองไปหาลองใช้ได้นะสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากค่ะ บ๊ายบาย